สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูตัวที่มีชื่อว่าพูดในขั้นตอนที่สองนะคะ ในวิดีโอที่แล้วเราได้ดูกันไปแล้วนะคะ ว่าการที่เราจะพูดได้เนี่ยมันก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวอักษรนิดหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ พอให้เราอ่านได้ เพราะว่าการพูดหรือการออกเสียงเนี่ยมันก็คือใช้หัวใจนะคะ หัวใจของภาษาก็คือตัวที่มีชื่อว่าสระนั่นเองในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หรือว่าวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของสระพื้นฐานไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาดูตัวสระที่เป็นแบบ ตัวแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันมีตัวไหนและเป็นตัวไหนบ้างนะคะ นี่เห็นแล้วนะคะ อยู่ในอยู่ในหน้ากระดานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเหล่านี้นะคะเราจะออกเสียงได้ยังไง หรือว่า พูดง่ายๆเลยก็คือคำตัวอักษรเหล่านี้นะคะเป็นหัวใจของคำนะถ้าเรารู้หัวใจเนี่ยเวลาเราพูดออกเสียงหรือว่าเราเห็นคำไหนเราก็จะพออ่านได้นะคะมันจะทำให้เราหนึ่งออกเสียงได้ออกเสียงเก่งเนาะสองก็คือทำให้เราอ่านได้นะคะส่วนตัวอื่นที่เป็นพยัญชนะหรือ consonant เนี่ยก็จะเป็นตัวประกอบนะคะแค่ตัวประกอบมาผสมกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของตัวที่มีชื่อว่าสระที่มีจุดสองจุดอยู่ข้างบนนะคะจุดสองจุดนี้เนาะมันคืออะไรแล้วมันจะออกเสียงยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะสระตัวแรกนะคะนั่นก็คือสระ แอนั่นเองเหมือนแอร์แอร์ที่เราเปิดที่บ้านเรานะคะออกเสียงเหมือนกันเลยแอนะคะแล้วทีเนี้ย จากที่เราเรียนตอนแรกๆนะคะมันจะเป็นตัว R ใช่ไหมเนาะจำได้ไหมที่เราเรียนกันที่เป็นพื้นฐานนะคะนี่ค่ะ ที่เป็นพื้นฐานเนาะที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะคะหรือว่า วิดีโอที่แล้วเนาะตอนนี้มันจะมีจุดสองจุดอยู่ข้างบนเหมือนลูกตาเลยนะคะจากเสียงสระอาอะตอนที่เราเรียนเนาะมันเสียงสระอาใช่ไหมคะเหมือนกับคำว่ามาม่าใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพอมันเสียงสระอาแล้วนะคะพอมันมีจุดสองจุดโผล่ขึ้นมาปุ๊บเสียงมันจะเปลี่ยนนะคะจาก R เป็น แอ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเหมือนกับคำว่า Ärztin นะคะ Ärztin แปลว่าคุณหมอนั่นเองนะคะจาก R กลายเป็น แอ เป็น Ärztin ทุกคนจำค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้นะคะมันเป็นตัว R แล้วมันมีจุดอยู่ข้างบนเสียงมันจะเปลี่ยนจากสระ R เป็นสระ แอ เนาะ แอก็แอธรรมดาแอร์แอร์บ้านฉันมีแอร์นะคะออกเสียงเหมือนกันกับแอร์เลยเนาะโอเคจากนั้นค่ะเราจะมาดูตัวต่อไปกันค่ะ ตัวนี้นะคะจากสระโอที่เราเคยเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะคะนั่นก็คือตัวนี้ข้อสี่นะคะโอส้มโอโอมานะคะที่แปลว่าย่าใหญ่เนาะจากตัวนี้นะคะเราก็จะมาทำให้มันเป็น สระเอ นะคะ ทุกคนสังเกตดูถ้า O ธรรมดา ถ้า O เป็นตัวนี้ ตัวที่เราเคยเรียนกันนะคะ เป็นส้ม O ทุกคนดูลิ้นของตัวเองค่ะ ถ้าเราบอกว่า O ลิ้นของเรามันจะโดนดึงไปข้างหลัง ข้างหลังจะข้างหลังก็คือดึงดึงไปที่คอนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นสระโอ ลิ้นของเราจะโดนดึงไปข้างหลังนะคะ ในปากของเรานะคะ จากนั้นถ้าเป็นเอปุ๊บ ให้ดึงลิ้นออกมาข้างหน้าเหมือนการผิวปาก เป่าลมนะคะ เพราะฉะนั้นลิ้นจะต้องอยู่ข้างหน้า มันก็เป็นเสียงเอแล้วค่ะ จากโอ กลายเป็นเอเอเสียงมันจะก้องนิดนึง เพราะเราเอาลิ้นมาข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ค่ะคำว่าเอ่อตัวที่มีชื่อว่าเออนะคะ แปลว่าน้ำมันนั่นเองเนาะ เสียงตัวนี้แล้วเสียงที่มีจุดนะคะ ที่มีจุดลูกตาข้างบนมันจะเป็นลากเสียงยาวมีการลากเสียงยาวนั่นเอง เออแปลว่าน้ำมัน น้ำมันพืช โอเคค่ะ จากนั้นค่ะเรามาดูตัวที่สามกันบ้างค่ะ ตัวที่สามของเราคือจากที่เราเคยเรียนกันมาก็คือสระอู เหมือนหูนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือน und คำนี้เนาะ und แปลว่าแหละใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะมาดูค่ะว่าตัวนี้นะคะสักครู่นะคะอ่ะตัวนี้เนาะเอ่อมันเป็นอู อู อูเนี่ยลิ้นของเรามันจะโดนดึงไปข้างหลังนะคะ ให้ดึงลิ้นออกมาเหมือนการผิวปาก นะคะ นั่นก็คือเปลี่ยนจากอูเป็นอือลากลากเสียงยาวๆค่ะอือนะคะ เหมือนกับคำว่าอือบุงนะคะอือบุงเนาะแปลว่าอะไรเอ่ย แบบฝึกหัดนะคะอือบุงแบบฝึกหัดนะคะ โอเค เสียงสามเสียงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรู้นะคะว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นสระอา พอมันเอ่อนานไปนะ <laughs> พอมันนานไปก็คือมันมีจุดอยู่ข้างบนนะ มันก็จะเป็นเสียงแอนะคะ จากอาเป็นแอ แล้วเสียงที่สองก็คือเสียงสระโอ ก็จะกลายเป็นเอ ลากเสียงยาวๆค่ะ เสียงที่สามจากสระอู ก็จะกลายเป็นอือนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะสามเสียงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะในการออกเสียงนั่นเอง นั่นก็คือแตกต่างกันที่ตรงลิ้นเรานะคะ แต่ตัวที่ตัวที่เป็นตัวนี้ค่ะ ตัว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  R นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นตัว R นะคะ มันไม่มีการเป็น R ธรรมดา อันนี้ไม่ไม่ไม่แตกต่างจากตัวอื่นนะคะ R ก็ R เลย แต่ว่าข้อสองกับข้อสามนะคะ มันจะมีการดึงลิ้นออกมาข้างหน้าเหมือนการผิวปากนั่นเองเนาะโอเคยะตัวนี้สำคัญนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้ไปอีกแล้วนะคะ ในการพัฒนาการออกเสียงของเราหรือเอาไปอ่าน ให้เราพอจำคำศัพท์ได้ เพราะการพูดมันคือการใช้คำศัพท์วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ในวิดีโอต่อไปค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน เชา